ไก่กับปิ้งละ อ๋อ พูดแห้งหัวมันพักสะแงะน่ะ คนเหมือนเฮาก็สิออกไปหน้านะ ออกไปหน้าก็น้องแล้วก็พอ แม่คอย ไก่ความเอาไก่ไปปิ้ง นี่ฮะก็ยังกำลังย่างไปหอดไห้ล่ะ โอ้ ไก่นี่ น่ะงูนะออกมาละ นี่ เอาสับเอาก่อนนะมัน ได้แล้ว มันตัวนี้ก็ นี่ ติดตามไปหน่อย เออ มีหน่อไม้หามากเลย เอากระซับเอามาอีก
หางนกหางเก้า
เจอเลย
หางนกตก
หางนกแต่ไม่มีไข่มัน
นี่นะ นี่
โกย ไป อาไปหาหน่อไม้แม่พู แล้วไปหูจะนั่งแถวหน้านี่
พาอีออน
นี่หม้อ เอาเทียมมาหม้อ ได้แล้วเฮ้ยได้แล้วบ้าไหมยะ
ยอดพู
นี่ นี่อีก
เอามานี่เบิ่งครับหูจะนั่งท่าเด้ออยู่นี่ ไปหาหูจะนั่งก่อนนะ นี่นี่นี่จะนั่ง นี่ ลายมันไงอยู่นี่สะ นี่นี่นี่ นี่จะนั่งนะ
แกง เอาไก่ไปปิ้ง
บอกตลาดหามที่เมือง
เมื่อวานนี้เรามาสอนลุงแล้วเมื่อวานนี้มาลงได้ตรง กับน้องก็
เอาไปไปจะไปนี่อยู่เลยเลย
อ่ะหน่อไม้
เอากระเจไข่ได้อเฮ้ย
ตับเลย
อืม ได้ มันอันนั้นงามอยู่มันค่ะ แต่ว่ามันท่านเขียวเพราะว่ายังไม่เสิร์ฟปุ๋ยเลย อ่ะ ข้าวกับมาดังไผ่ดำเยอะ อันเฮ็ดกินแกงหน่อไม้ จะต้มหน่อไม้เว้นก่อน สิเลยอีกที
ใบลูกไม้แกง
อืมยากอะไรตก
ไม้แก่ เฮ็ดอัน อันนะ
เฮ็ด
บางๆแหน่มันจังจืดไว
ไปหาหน่อไม้อีล่ะ หาหน่อไม้บก
ส่วนหมกแล้วมาหอดก็ไปหลินล่ะ
แล้วก็กระลกขนไก่นะ ปิ้งกินบ่ไหมไก่นะ
ปิ้งกินแจ่ว
ปิ้งจำแจวปิ้งแจว
ปิ้งแจ่วกินมาหน่อย
<laughs> แจวคือปลาเด้คือผลปลาเด้
เดี๋ยวได้เงินมาแม่สิพันซื้อเห็ดเพิ่มไม่ออกมาแกง
ซื้อบ่นะแม่
เออ
ให้เพิ่ม
บ่ได้เอาเงินมา
เขามีอยู่แต่
อืม ไปเอามา
หอมาค้างหม้อหน่อไม้นะมัน ต้มหน่อไม้ อ้อนคุณจิรอบป่ะ เดี๋ยวปิ้ง อืม โอ้โหปิ้ง
ข้าวกินไม่ทำเรื่อง
ปักโน่พอน้อยก็ได้ เตอมันเอาเอาเด้อเตอมันเด้อ
เด็กน้อยกินบ่ได้
กินได้
เด็กน้อยต้องคล่ำเตอมัน
เป็นเพื่อจังขลำ
เตอปึกเตอนาเขาว่า
แอะ
ปึกคือนาคือเตอไก่นี่แหละ บอกกับบ่ฟังอีกเขาว่าบ่กิน
อืม
ยันใส่บ่ได้
กุย จากพี่โต๊ะ
พอ ไปปิ้งก่อน ครับ
หิวน้ำขึ้น
ถ้าของมัน
ล้างครกก่อนล้างมันตามจะนาง มันจะนางเขาเอามา
มีอันนั้น
นี่ก็เฮาก็ มาล้างจะนางแล้วก็เยอะเนาะค่อยตำนะ น้องค่อยตำจะนางนะ ตัวเดียวเดี๋ยวตัวก็ตัวđó ơi
อยากจะปะ
ตัวเดียวก็ตัวđây
ผมไม่ได้พัง
ไก่กับปิ้งละ ตัวหน่อไม้ กดละหน่อไม้กะ แม่เฮ็ดตาบนี่กะ แม่ค่อยกันเยอะอันเลาะอันนั้นเฮ็ดตามเขาก็เด็ดตีนเฮ็ดตาบก่อน อย่าแกงเส้นหน่อไม้เนาะ ให้มันนัวๆ
มันก็มาขามนั่นเลย ตา
เด็ดตีนเฮ็ดนะมัน
ตามเขาเบื่อนะเป็นตะแหลกอยู่บ่เด้ เบิ่งคือเมื่อยละ
อืมเสร็จแล้วค่ะ
เอาขาเอาจะแง่
หอมคักได้แล้ว
เชื่อเขาเบอร์ก่อน
ห่อกลับมาล้างเฮ็ดนะมัน ล้างเฮ็ดปากไปหน่อย ฝนตกละ
คือกลิ่นหอมว่ะ กลิ่นหอม
เอาเอาว่าแต่เขาแทรกจะได้เลย
ก็เลย
มามาเฮ็ด
จะชอบเขาเขียวเลยแป๊บแป๊บแป๊บ
โอ้เข้มนี่ มันจังโน่
เข้มได้ลามาก
โง่แล้วมาเก็บ
เข้มเข้มดูนี่แหละหมูมากนะหมูตามหน่อไม้ดิ
ขีดเฮ็ด เฮ็ดกันน้อยอะไรอันนี้เป็นน้ำน้ำสึก
ใส่เห็ดปวกไก่หน่อยนำ
นัว ชึกชึกชึกล้างถ้วยกัน
พอ
ลายผลระจักเข้มล่ะ
เข้มรุนแล้ว
เข้มเข้มแบบนี้แล้ว
เติม เครื่องหม้อ
ไปลองไปข้างมัน
ทางหม้อแกงรู้ไหม โอ้มกนางเผาเลยวันนั้นนะ
ค่ะ
พอพอแล้วพอแล้ว เลย
<laughs>
น้ำมัน พอแล้ว
กินบ่เอา กินกับข้าวไป พ่อเด้อเท่านั้นเด้อ
อืม
พอยังพอ
ผัก ไก่ย่าง
พอดีเสียบ ไก่อ่อนพอดี
ไก่หยาบเด้ ก้นกุยมันกิน อ๋อ พูดแห้งหอมอันพักสะแงะขนาด เดี๋ยวแซ่บขนาดนี้ หอมขนาดเนาะ หอมสะแงะ
จอยจนน้ำลายไหล
แม่เอ๊ะจะเจอนะ รุดเถอะ
โอ้จอยให้ก็เลย
แกงกระซุกล่ะ ยอมวบเลย ไก่
กินข้าวไก่
หาซื้อไก่ ไก่ฮะเลย โอ้เดี๋ยวไปกินเลยสูตรเจ้าแกงน้ำแกงหน่อไม้แซ่บพุ่นดอก
บาตะเกียบ แล้วเนาะอันนี้ตื่ม
อืม พอละ
เอาปะ อินแล้วเนาะ
กินข้าวน้ำ เอาเอ้ย
แตงโมเสอะสียาเลย
ดูไกลๆบ่อย โอ้ยยา ไกลๆให้หมดจะห้ามยา
เออ กินไก่ให้หมดเลยเรียกมันยา
ห้องกับข้าวกินแล้ว ยามมีทัน ก็ตำหุ่งซะละ
อืม
ใช่ปะ ให้ตาบกับบีเห็นเลย
ข้ามกันเด้อคนเด้อปิ้งไก่
อีพอนะ
แกงใหม่
กิน
จับไว้หน่อย
อ่าไม่กินใกล้เลยค่ะ
บ่ทันแตงโม
อืม ทำไม่ทัน ทำไม่ทันเลย
ไม่ทันได้พับตาเลย
เมิร์ดอีพอกิน
แตงโมกินหมด
อิ่มละ
นี่นะ มันไก่แล้วนะ
หมดไก่ละอิ่มพร้อมบ่
จบเลย
อ่ะ
กาดนี่แซ่บ
แอง
ให้ตาบไปน้อยให้ตาบไปใหญ่เออให้ตาบมาต่อให้ตาบนะทำบีเห็นเลย นั่น ไปไปคือผู้โชคดีได้กินให้ตาบ ห้อง ที่แท้ก็เป็นห้อง คือผู้โชคดี อาหารขึ้นมาแต่ดำหน้าก็พอดีฝนตกเลย ปลา นี่หิวข้าวบอน กินข้าวแกงทำไม คือแม่ดำหน้านะมันไปเยอะข้าว
ทำหน้าอะไรไม่ให้ข้าวไม่ได้